ว้าว
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามบ่ายๆวันเสาร์
หาเฮ็ดเมื่อเช้านึงบ่เจอพี่น้อง <coughs> ขออภัยจ้ะพอภาคบ่ายเมื่อกินข้าวนะบอกเคนเนาะ
ครับเรามาหาอีก
บ่าย มาเลาะหาอีกจ้ะโคนหลายหลาย
เพราะว่าแถวนี้มันโพนหลายเนี่ยมันเป็นโพนแบบนี้ครับ โพนมันหลายแบบนี้
นี่
ก็เลยพากันมารุ่นแบบนี้
พี่น้องจำได้บ่ พี่น้องได้เบิ่งคลิปน้องอยู่มือเศร้าอยู่บ่
แต่โพนนี่แหละที่น้องอิ๋วได้
แต่น้องอยู่ว่าน้องอยู่บ่ได้เลาะ
บ่ได้เลาะ
บอกเคนสาวติ๊กก็เลยว่างั้นเดี๋ยวพ่อกับแม่สิมาเลาะโซนนี้
มาแล้ว รอบบ่าย
บ่เคยมาเนาะ
ครับผม
ต้องมาลุ้นกันเบิ่งโพนไหมปุ๊บปะจูปะจีปะจูปะจี
เต็มเลย
แม่ถ้ามันออกคูโพนเนี่ยบอกเคนนี่หน่อยเด้
ว้ายโพนบิน
เล่นฟ้อนไปเลยเด้อ
<laughs> โพนปวก หรือโพนดินเพิ่น
เอาสิ เอาสิตรงไปตามโพนแบบนี้เด้อจ้ะ
แมน
จอมปลวกนั่นนะโพนที่สติ๊กว่าค่ะภาษากลางกับจอมปลวกมาเลยเนาะ
จอมปลวกจอมปลวกใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกโพน
โพนปลวก
โพนปวก
แม่กองท่านกองท่านก็น่าหนา
นะก็
นี่โพนแบบนี้มันจะออก
โพนแบบ ถ้ามันออกนี่
ปีนเบิ่งปีนเบิ่ง
มันออกนี่หลายคัก
มันโพนใหญ่นี่แล้ว
มันโพนใหญ่ พี่น้องมาชมธรรมชาติ
ต้น ต้นอันนี้แหละที่ เฮ็ดผึ่งน้องอยู่มาเก็บ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งมักออกเนาะ
แม่น
ผึ้งใหญ่อีดี
ไปโพนไหนก่อนดิโพนนั่นก็โพนนี้ ไปพี่โพนพี่ก่อนเนาะ
โพดพี่ก่อนก็ได้ เลาะเลย น้องอิ๋วเข้ามาเอา
โอ้
บอน
โพนหลาย
บอนกระดาษนำ
โพนหลายอีหลีเนาะ
แม่นของเต็ม
เป็นคนน้องอิ๋วบอกโพนปวกหลายหลาย
บอนปลูกหลายนี่ดิ น้องอิ๋วก็มาเอานี่แหละบอนกับดาษกัด
กับพญาจงอาง
เนี่ยจงอางหรือแก้สารพัดนึก
นั่น น้องอิ๋วก็แม่น้องเจ้านายกลับเลยเด้อจ้ะพี่น้องที่ติดตามตามช่องน้องอิ๋วสิรู้เนาะ
ครับ
พอมือเพิ่นมาส่งต้นไม้จ้ะเพิ่นกลับแล้ว
มาส่งต้นไม้ ต้องเข้าไปติดตามในช่องน้องอิ๋วน้องอิ๋วจะรับออเดอร์เมื่อไหร่น้องอิ๋วสิแจ้งเรื่อยๆครับ
ถ้าผู้ใดสนใจพญาจงอางเนาะ ลองไปติดตามกับ ช่องน้องอิ๋ว
ป๊าดโพนใหญ่แท้สติ๊ก
ตัวใหญ่แล้วก็รกด้วย ฮะ ไม่เห็นขาล่ะ
มันอย่างฮะ มันเฮ็ดเน่าบ่
ก็เห็นขาแล้วบอกเคน
คือมีแต่ขาสติ๊ก
เขาก็มีแต่ขาบอกเคน
คือมีแต่ขา โอ้พุทธะ หอยโดนกินสติ๊ก
ก็มีแต่ขาก็มีแต่ขา
พุทธะ มีอีกบ่พูดดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบน โอ้ยตรงนี้มีแต่ขา โอ้โดนกินหมดแล้ว
อ้อมไปเบิ่งดูอ้อมไปเบิ่งดู หลายสำใด
บานหมดแล้ว บานหมดแล้วสติ๊กมีอีกเหรอ อ๋อพูดปักใหญ่พี่น้อง พูดปักใหญ่ออกสมีติอุ้ยพูดดิตุ้มตุ้ม พูดน่ะ
อุ้ยบอกเคนระวังระวัง
เต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย
นี่ โอ้ยทางนี้ โอ้คือคือมีหลายรุ่นแท้ผู้ผู้ตุ้มตุ้มผู้ทางผู้อุ้ยสติ๊กพูน
ป๊าบ
เป็นป่าอยู่
มาเดี๋ยวพี่บอกเคนอย่าขึ้นโคนมันจะเหยียบ
อย่าขึ้นผู้ เขาจะเหยียบสติ๊ก
มานั่งโคนใหญ่
สติ๊กยันเหยียบอุ้ยนี่ดิ เดี๋ยวเบิ่งในตีนก่อน โอ้โหดอกน้อยๆก็มี
หอม หอม
สติ๊กมีหลายรุ่นขนาดเลย
บอกเคนพูดดิ
นี่พี่น้อง อุ้ยน่ะ
ทางก้อนทางก้อน
นี่นี่ อืม
มันหกแต่แนมบ่เห็นทางก้อน
เดี๋ยวทางเปิดเบิ่งก่อนเนาะมันหน่อยหลายสักไหนพี่น้อง แต่ที่เห็นเห็นนี่เต็มเลยพี่น้อง เห็นแต่หัวแหลมๆอืมช่วยกันเปิดก่อน สติ๊กเปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่ถุงมือแล้ว ได้มันมือกันอีกแล้ว นี่
เอา
นี่
เอาดอกน้อยก่อน
ดอกน้อยๆมีหลายรุ่น นี่ดิ กำลังออกเลย
ขาเฮ็ดกอบกอบ
ดอกดีแซ่บด้วยนี่ฮะ
นี่
นี่สติ๊กให้เห็น
นะบ่เห็นเลยได้อค่ะ นี่
สองดอกนะฮะ <laughs> แต่มันมีราก นั่น โอ้ <laughs> นี่ดิ เอา ยาก็บังเนาะเนาะ
พอไปขูดขาที่บ้านเนาะ นี่
ดอกงาม
ตุ่มๆน่ากิน หวาน
ๆนี่พี่น้อง โอ้
โอเคถือให้หน่อย
เปิดหญ้าออกแล้วเต็มเลย นี่ ไม่ต้องรีบแต่สติ๊กไม่มีใครแย่งเขาดอก
โอ้
<laughs> เสียสติ๊กกิ้งตกโพน
บ่มีไผแย่งเด้อพี่น้องภาคใต้นี่เด้อ พี่น้องคอมเมนต์บอก
<laughs> กลัว
เก็บเร็วๆแน่อย่ามีคนแย่ง บ่มีจ้า ตั้งแต่เก็บเห็ดมาอยู่นี่บ่เคยถึกแย่งจากเทื่อเด้เนาะ
ไผเจอผู้นั่งกระมาน หมดเด้อสติ๊ก ได้ของแซ่บอีกแล้ว
มดกัดดอกเพิ่นจะเบิ่งหล่นกองในนี้ระนาดอยู่
มดก็มักเด้อพี่น้องเพิ่นหวาน เพิ่นมีน้ำ
ดิ
หัวรุดปึ๊ดเถอะนะ
มีแต่มด เต็มเลย
มดงามมดหยังมดงามเนาะ
น้ำ
ได้ของแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ไปทางใดก่อนทางนี้ก่อนเนาะ
จ้า
ขายาวๆ
มาแต่ไซนี่แต่ดอก
ขาด ไปทางพี่ก่อน เดี๋ยวค่อยวนกลับมาทางเก่า เพราะทางเก่ายังบ่เบิด นี่เนี่ยจุ่มนี่แหละ
งามบ่พี่น้อง ถ้างามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวติ๊กเนี่ยเด้อจ้า ว้าว
ปาดตัวขายาวๆ ขายาวๆอวบๆ ไหน
พี่
อย่างนี้ค่อยๆอ้อมขึ้นไปเพราะมันชันพี่น้อง อึ๊บ ดอกใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยาวขนาด
ถ่ายตะกร้าพี่น้องมึงด้วย ที่ดอกขายาวๆ
สวยพร้อมมือนี่ เก็บเห็ดสวยๆแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ค่อยๆยิงดีๆเด้อไหลลงควรเด้อ
ไหลลงควร พี่น้องฟังนำบ่ออกเบือ ควร แปลว่าที่สูงชันภาษาภาคใต้เนาะ หรือว่าภูเขาไหมเนี่ย
ภูเขา
พี่น้องคนใต้มาแปลเนี่ยเด้อจ้ะควรแปลว่าหยัง เข้าใจถึกอยู่บ่ งามอีหลีเด้หนึ่งดอก
งามดี
ห้าดอกสิบดอกพี่น้องพอแกง ฮึบฮึบฮึบเนาะ อืม ตัวอะไรกินค่ะปวก
<laughs> ปวก ปวกกินขาแล้วได้ดาว ดอกตุ้มๆสวยๆเดี๋ยวแต่ขามันโดนกิน เห็นไหม นี่สองดอก โดนมดตรงเนี้ยมดกิน มดกัด
เอาที่ดอกขามันยังหวาน
ขาแซ่บ
ถ้ามันบานเลยขามัน นอนกิน มันเหี่ยวพ่อ แต่แบบนี้หวาน
มาทางพี่ อึ๊บดูมดเด้อโคนนี่ ปาโต้ ดอกนี่
หรือว่าสิบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้มือนี่
<laughs>
เมื่อวานนี้บ่มี
เมื่อวาน เมื่อวานก็บ่มี
คลิป
เมื่อ
เพราะ
เมื่อวานเบาเคียงกับสติ๊กไปฉีดวัคซีน
บอกเคนเจ็บแขนขนาดตัวเต้งหาบ่เป็นหยัง
โอเคยังเก็บแขนอยู่เลย
วัคซีนรัฐรัฐบาลจากพี่น้อง
อืม
เด็กอะไรกัดแล้ว
เนาะดอกนี่ สวยดี ตูม
ยังได้
อ๋อมันบ่มัด
นี่ดิ ดอกนี้ดิแต่ว่าหัก มดกัดเลย
นี่หลายรุ่นขนาดเนาะ รุ่นเพิ่งเกิด รุ่น ตูมตูมกิ่งไม้ฮักสติ๊ก เขาแคกเขาแคก
จะติดลงงวกนำ
<laughs> นี่ดิดอกบานๆก็มี
สองดอกบ่
สองดอกติดกัน ที่เหลือเหลือแต่ขา
ขาก็ถ้ามันอ่อนก็เอาถ้าดอกมันยังน้อยก็ เอ้าได้เห็นดอกเดียว โผล่มาเลยมีสองดอก
ติด
ดี ไปลงข้างล่างทางพุ่น
ค่อยย่อง ค่อยย่องโอเคจะตก
มาลุ้นกันจะเต็มตะกร้าหรือเปล่า
อ้อมเลยเด้อ ทางนี้มันเริ่มบานเนาะ
จ้ะ
หมู่เดียวกันโพนเดียวกันได้นี่พี่น้อง
อยากลุยเลยเด้ดิ น้องเริ่มมาเลย เอาได้ไหมบอกเคน
เอาไว้ที่หลังก่อนไหมสติ๊ก
ไว้ทีหลังเนาะ เอาดอกอ่อนก่อน
เอาดอกอ่อนๆก่อน
บ่เอาอ่ะบอกเคน
หนอนหนอนเพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเด้ หนอนเห็ด
นี่ นี่นี่เอาดอกนี้
เอาแต่เอาแต่ดอกตุ้มๆ
ฮะตุ้มๆกัน
ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละ
ที่จริงมันกับบุตูมจ้ะรุ่นเดียวกัน
เดียวกัน โพ่นเดียวกันเด้นี่พี่น้องเด้ โพ่นเดียวกันแต่เห็ดนี่ มันเกิดหลายรุ่นครับ
เกิดก่อนเกิดหลัง
เกิดก่อนนี่ขึ้นมาหน่อยนึงนี่กำลัง พ้นจากดิน
นี่ไงมีน้อยเยอะแยะเลย
ดินแยกดินระเบิดอยู่ โอ้ดิ เต็มเลย
กินตัวเดียวเลยเดี๋ยวค่อยเก็บ
โอ้บ่แม่นเนาะ แล้วแต่ดอกตูมๆนี่ก็โอ้หลายแล้ว
สามดอกเต็มกำ
<laughs> โอ้
ดอกมัน มุดขอไปกินแล้ว
<laughs> หัวขาดเบิด หัวหลุด นี่
พี่ได้พี่ได้บอกกิน
ยังบ่หมดเด้ ยังบ่หมดเด้นี่ มาขึ้นมา อ๋อตัว โอ้ ขึ้นไปข้างบน ติ๊กขึ้นไป นี่ นี่ โอ้
คมใหญ่
ตรงนี้เราค่อยไปเก็บเนาะค่อยอ้อมออกไปเบิ่ง
จ้า
เราจะไล่เก็บข้างบนก่อน สองดอก
ใหญ่ดีใหญ่ดี
ใหญ่ขนาด
โอ้
ลมเย็นแบบ
ลมมันเย็นจังเลยจอด
ลมเย็น กิ้งลงโพนเด้อ
โอ้คอหักได้คุณนะ บริต่ำได้นี่
ตกลงไป ยังบ่เมิดยังบ่เบิดข้างบนนี่ อุ้ยแมงหยัง
ยังยังน้อย นี่แบบ
แมงเอามาตดใส่มือเด้อ
เดาซิว่ามีกี่ดอก เดาซิว่ามีกี่ดอก
สอง คนขึ้นมาแล้ว ขนาดน้องแนวขุดแนวจิ้มก็ได้
ไม่ได้เหยียบบอก โอ้ตกใจเบิด นึกว่าเหยียบนะกวาดนะ
กิ่งไม้
ขนาดแนวจิ้ม ไม่ลึกจนเกินไปและไม่สั้นจนเกินไป สวยไหมคะ
พอดีงามเลย
ขอสามคำค่ะ
โอเคใหญ่
มาแบบนี้ ของพี่
สิไล่ลงไปทางใดก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อน
ลมบ่อยๆ
โรยเบิดระเบาะดู
อืมหมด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 เด้อสาวติ๊ก
นี่ จิ้มดินติดเสียมก่อน
ช่อนี่ ช่อนี้ว่ายังสวยกว่าช่อตรงนู้นอยู่สติ๊ก
สวย แต่มด
แต่เพื่อนมีมดเฉยๆ
ไม่อยากเอาบังดอกสวยให้พี่น้องเลย ไว้นี่
มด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  เจ้าก่อน มันขึ้นถึงมือสติ๊กแล้ว เลือกเอาแบบนี้ เลือกเอาเลือกเอา
มันเอาได้เบิดจ้ะมันต้องมีตัวมดอันนี้
มดหลายเด้ มดหลายเด้ มดขบเบ้อ
ขบด้วยนะ
มดขบเบ้อ
เหมือนเห็นแต่ขาเล็กๆนะ
โอ้โอ้ ที่ใด นี่ มันเจอขาโอ้ยนี่กัน โดนกินมึนเบิด ของแซ่บ อย่าว่าแต่คนมักพี่น้องมึงด้วยฮะ ตัวอย่าง กินมั่ง น่ะ หอยเป็นกัด
เดี๋ยว
<laughs> เห็นแต่ขา
หมดจิ้มเลยเด้อฮักเอาเลยเนาะ
จ้าเพราะว่ามันติดรากนะมันจิ้มยาก
หมดน้ำจ้ะ
ขากระแซบ หวานขนาดเด้อ
หอม
ทำนี่ เห็ดเบื่อบ่ต้องเอามาเด้อดอกเดียว
ใช่
นี่ไง
อ๋อบ่เอาดอก
<laughs>
มันรวมญาติใช่ไหมจังหวะ
เก็บปนกันไปให้
นี่เฉพาะขา
เฉพาะขาเป็นกำ
ไว้นี่ มันดอกบานกับขา เบิดพูดนี่
แม่นบ่ต้องอ้อมเบิ่งทางที่ดู
อืม
มืดคักบ่
เอาคุณน้องอ้อมมือ แต่ที่แค่ ดินออกจากมีดก็จะ
มืดคักบ่ มืดคักอีดี โอ้ ในตะกร้าหนึ่งโพนนี่ โอ้ย
แป๊บ
ถ้าได้ ถ้าได้แบบนี้ทุกโพนนี่โอ้ยพี่น้องเนาะเนาะ
มีรุ่นจ้ะมีรุ่นเดี๋ยวค่อยเลาะบึงอีก
มีรุ่น ดิ โพนหลายขนาดครับ โพนปวก นี่โพนแบบนั้น
ตราบใดที่มีปวกเห็ดก็จะเกิด
เรายังไม่ทันได้เลาะหลายเลยเราเข้ามาตรงเข้ามาจากทางที่ เราต้องเดินไปทางพุ้น
บุเคยมาจะเครือจะทางนี้
นี่เราต้องสำรวจทั่วๆนี่
เฮาบ่รู้เลยถ้าเป็นแถวที่สติ๊กเคยเก็บประจำสติ๊กจะรู้อ๋อนี่ออกตรงนั้นออกตรงนี้ออกแต่ตรงนี้ใช้คำว่า เดินเดินหาเอาเลยจ้ะ
ต้องหา <laughs> ต้องหาก่อนเดินหาก่อน
แต่ฟุกเดินเม่งเม่งเม่งแม่สองสามโพนก็เจอเลยจ้ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเห็ดออกพอดีครับเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้เจอเห็ดบ่อยๆ
เกือบเต็มตะกร้าหรือเต็ม
อืม <laughs>
ใช่คำว่าเต็มก็ได้เนาะมันดอกตูมมันก็เลย
ครับผมใช่ครับ
มันระเบิงเจ็บแต่ที่จริงได้หลายจ้ะนี่ค่ะโพนบักใหญ่เลยผู้
อืม โพนบักใหญ่ไปดิ
โพนบินจ้ะโพนนี่โพนใหญ่
โพนบินโพนบินอืมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ด้วยครับมาพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มีเห็ดเขาสิงพี่น้องช่วงนี้หารัวๆจ้า